คนจะมีมายาคติว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคชนชั้นกลาง เพราะว่าการรักษามันแพง เป็นโรคที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ยมันหายไป เป็นโรคที่ทำให้วัยแรงงาน ซึ่งเป็นวัยที่จะต้องสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศป่วยมากขึ้น แล้วเราจะปล่อยให้สังคมเนี่ยมันขาดคุณภาพชีวิตแบบนี้ แล้วมันเป็นโรคที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูง ทิตินพ โกมลนิมินะคะ ตอนนี้เป็นนักวิจัยอิสระอยู่ค่ะ ชิ้นล่าสุดเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แล้วก็ทำเรื่องนโยบายสาธารณะของผู้ป่วยซึมเศร้าค่ะ ไม่รู้ตัวว่าเราป่วยด้วยโรคซึมเศร้า เราก็ทำงานของเราไปโดยปกติ แล้วการทำงานหนักของเราอ่ะ เราไม่รู้วันดีคืนดีเนี่ย ชีวิตประจำวันเราก็เสีย เราเริ่ม ไม่อยากทำอะไร สิ่งที่เราอยากทำมันก็ไม่ได้อยากทำ มันเหนื่อยง่าย อยากนอนอยู่เฉยๆ ข้าวปลาไม่กิน จนเพื่อนๆ มันมีกลุ่มไลน์เพื่อนๆ แล้วเขาก็ตกลงกันว่า พามันไปแอดมิดโรงพยาบาลจิตเวชไหมอะไรไหม เราก็ไม่อยากแอดมิด กลัวแม่เป็นห่วง คนมักจะคิดว่าผู้ป่วยซึมเศร้าสำออยก็คือว่าเขาจะสมาธิสั้นแล้วก็ภาวะอารมณ์เนี่ยมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา บางคนจะอาจจะ alert ผิดปกติเพื่อที่จะกลบเกลื่อนอาการป่วยของตัวเอง ผู้ป่วยซึมเศร้าจะมีวิธีการในการเขาเรียกว่าพรางตัวเพื่อที่จะอยู่รวมกลุ่มกับสังคมให้ได้ ยิ่งพรางตัวยิ่งแปลก มันเริ่มไม่เป็นธรรมชาติ คือเขาพยายามมากเกินไปจนมากกว่าปกติ เพื่อที่จะพรางตัวเองว่าตัวเองไม่ป่วย เออแต่เขาไม่ได้เรียกร้องความสนใจ อันนั้นน่ะมันคือสัญญาณการอยากมีชีวิตอยู่นะ คือสัญญาณการที่เขาอยากมีเพื่อน สัญญาณของการที่เข้าใจกูหน่อย อะไรแบบนี้ ในงานวิจัยที่เราทำเนี่ย เราค้นพบว่าอาการแรกๆของผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ย อยู่ๆจะร้องไห้ไม่รู้ตัว แล้วก็จะกดมันไว้ โรคนี้มันเป็นโรคที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ยมันหายไป เป็นโรคที่ทำให้วัยแรงงาน ซึ่งเป็นวัยที่จะต้องสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศป่วยมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มว่าเด็กจะป่วยมากขึ้น เด็กในมหาลัยเด็กมัธยมเนี่ยเริ่มป่วย แสดงว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยก็มีอายุน้อยลงด้วย แล้วเราจะปล่อยให้สังคมเนี่ยมันขาดคุณภาพชีวิตแบบนี้ แล้วมันเป็นโรคที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูง มายาคติอ่ะมันไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของเราป่วยเป็นซึมเศร้าแต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ว่ามึงอย่าร้องไห้นะถ้ามึงร้องไห้มึงอ่อนแอหลายๆคนเนี่ยถึงได้ ขาดโอกาสในการรักษาเพราะไม่ยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอ แต่เราอ่ะมาถึงจุดตรงที่ว่าเรายอมรับว่าเราป่วย แล้วเรายอมเข้าการรักษา เพราะเรามีความหวังว่าวันหนึ่งเราจะหายดีแล้วเรากลับมาเป็นคนที่มีศักยภาพเหมือนเดิม ก็รักษาที่ศิริราชตรงนั้นมาสัก สองสาม ปีคุณหมอก็ใจดีมากเลย พอค่ายาเราเริ่มแพงขึ้นไปที่ สี่พัน ห้าพัน บางครั้งเกือบถึง เจ็ดพัน อะไรแบบนี้คุณหมอเริ่มไม่คิดค่ารักษาละยาต้านเศร้าที่แพงเนี่ยคุณหมอก็จะให้ออกไปซื้อข้างนอกแต่ยากลุ่มนอนหลับที่เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเนี่ยยังต้องรับโดยตรงจากหมออยู่แต่ยาที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นยากลุ่มใหม่แล้วมันหาซื้อยากเรามีเงินเท่าไหร่เราก็จะซื้อเท่านั้นตามศักยภาพในกระเป๋าเรามันบอกเป็นก้อนไม่ได้หรอกแต่มันบอกเป็นสถานการณ์ว่าหมดเนื้อหมดตัว เพราะว่าความเจ็บป่วยอ่ะมันไม่ได้มีรายจ่ายแค่ค่ายา ค่าเดินทางก็สูง ที่สำคัญก็คือมันพรากรายได้ของเราไปเราคือคนที่เคยมีศักยภาพรับทีเจ็ดโปรเจกต์ทำงานตั้งหลายอย่าง เราต้องกลายเป็นคนที่ต้องรับงานแล้วก็ค่อยๆทำทีละอย่างรายได้มันหายไป มันมีอะไรความเจ็บป่วยมันพรากโอกาส ของเราไปเยอะมากเลยที่มันไม่มีมูลค่า นอกจากค่ายา คนจะมีมายาคติว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคชนชั้นกลางเพราะว่าการรักษามันแพงค่ายามันแพงไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลจะรักษาโรคนี้ได้จะต้องเป็นโรงพยาบาลที่มีจิตแพทย์พอยามันแพงแล้วเนี่ยมันเกิดวงจรบางอย่างเราเริ่มรู้สึกดีขึ้น เราก็จะหยุดยาเองซึ่งโรคนี้มันไม่ควรหยุดยาเองเพราะมันมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำ แล้วพอเป็นซ้ำแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าเรื้อรังแล้วยาตัวเดิมเนี่ยมันจะรักษาไม่ได้มันต้องเปลี่ยนยาใหม่ไอ้ตัวยาใหม่เนี่ยมันกลับกลายเป็นยาที่อยู่นอกบัญชียาหลักแห่งชาติบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะคิดค่าใช้จ่ายส่วนต่างตรงนี้มันมีต้นทุนในการรักษา ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลรักษาเราได้ เราเดินทางไปรักษาไกลมากมันมีค่าใช้จ่ายการเดินทาง ค่ายาแพงเราต้องลางานทั้งวันกว่าจะได้ใบส่งต่อกว่าจะต้องไปรักษาได้อะไรแบบนี้การที่เราลางานบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เรามีปัญหาในที่ทำงาน เขาจะขูดรีดตัวเองเนี่ยอย่างสุดพลังเพื่อที่จะทำงานแต่มันไม่ได้อะ ไม่มีใครอยากสำออยอ่ะงั้นพอเรารู้สึกดีขึ้น เราก็จะหยุดยา เพราะเราไม่อยากมีปัญหาในที่ทำงาน พอหยุดยาปุ๊บเนี่ย โอกาสที่กลับมาใหม่เนี่ยมันมีเป็นซ้ำ แล้วกลายเป็นโรคเรื้อรัง ใช่ไหมคะ พอโรคเรื้อรังมันต้องเปลี่ยนยา ยามันก็จะยิ่งแพงขึ้น ยิ่งชนชั้นกลาง คนที่อายุ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ เนี่ย ทำงานว่าเครียดแล้ว แต่เขาเป็นวัยที่เขาต้องดูแลพ่อแม่ หาเงินได้เท่าไหร่เนี่ย ดูแลทั้งลูก ดูแลพ่อแม่ เขามีสิ่งที่แบกไว้บนบ่าเนี่ยเยอะมากในแต่ละวันอะไรแบบนี้ ความเครียดแบบนี้มันค่อยๆกัดกร่อนพวกเราอยู่ แล้วสังคมมันทำให้พวกเรารู้สึกว่าพวกเราไม่ดีพออยู่ตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยยาเข้าสู่บัญชียาหลักแล้ว จะมีกระบวนการต่อรองให้ยาราคาถูกลง คนเข้าใจผิดว่ายาในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยเป็นยาถูกไม่มีคุณภาพ แต่จริงๆไม่ใช่ เรามักจะเอายาราคาแพงเนี่ยมาต่อรองให้ถูกลง แล้วบรรจุไว้ในบัญชีเพื่อให้คนเนี่ยเข้าถึงยาได้อย่างมีคุณภาพ โรงพยาบาลเอกชนในยามันแพงมาก แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่ยามันเข้าสู่บัญชียาหลักแล้วเนี่ยมันจะทำให้เพดานยาเนี่ยลดลงมาเลย แล้วก็แม้กระทั่งการเบิกจ่ายในระบบ สวัสดิการข้าราชการเนี่ยมันก็จะลดลงมาด้วย มันมีโอกาสที่สปสช.แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยจะจัดซื้อยารวมร่วมกัน แล้วก็ส่งยาพวกนี้ไปในที่ต่างๆ มันก็จะทำให้คนเข้าถึงยาได้มากขึ้นอีก อย่าทำให้โรคซึมเศร้ากลายเป็นโรคเรื้อรัง โรคซึมเศร้ารักษาได้ถ้าเขาได้รับยาที่ดี มีระบบการรักษาที่รองรับเขา มีสิทธิประโยชน์ มีการรักษาทางเลือก มีการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรม ไม่รักษาด้วยยาทางเดียว ไม่ทำให้เขาหยุดการรักษากลางทาง อย่าทำให้ผู้ป่วยซึมเศร้าหยุดการรักษากลางทาง การเพิ่มยาต้านเศร้าในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยกรมสุขภาพจิตแล้วก็ราชวิทยาลัยจิตวิทยาแห่งประเทศไทยเนี่ย เสนอเข้าไปที่คณะกรรมการบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่ สองห้าหกสี่ แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกมา เราแค่ไปกระทุ้งให้มันออกมาเร็วๆ ถ้าผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีอาการดีขึ้น คนรอบข้างเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย แล้วเขาก็จะกลับไปมีศักยภาพที่ดีดูแลครอบครัวได้ ยาดีระบบดี คนก็ต้องดีมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของแค่ผู้ป่วยซึมเศร้า แต่เรากำลังคืนผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยกลับเข้าไปสู่ครอบครัวและสังคมให้เขากลับไปมีศักยภาพ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.